โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้หรือในช่อง ZeMos กันอีกเช่นเคยนะครับ ตามที่ได้สัญญาไว้นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปลงเหมืองกันนะครับ โอเคทุกคนมาเรามาเตรียมอาหารก่อน
แล้วเดี๋
ก็
ยวนายทำอันนี้ให้นะทำเรียกว่ายังไงทำฟาร์มนอกทำแล้ว
ทำเลย ใช่ผมจะลงเหมืองแล้วเดี๋ยวให้แอดแม็กตัดไม้ไว้เยอะๆเลยนะ เดี๋ยว
ชูการ์เคนมันปลูกในน้ำได้ด้วยเหรอ
ปลูก <laughs> ไม่ได้ ในน้ำบั๊กแล้วแหละ ถ้าปลูกในน้ำได้นี่คือแบบพี่หลอกแล้วแหละ มันบั๊กเลย โอเค ผมจะตัดไม้ไปเยอะๆเลยนะครับ ก็แล้วก็ต้องมีฐานเยอะๆด้วย
โอ้ เดี๋ยวทำที่ผลิต
Snowball เหรอ
เออ
เอาไปทำอะไรอ่ะ ยังไม่รู้ประโยชน์ของ snowball เลยนะครับทุกคนตอนนี้ คือไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ นอกจากสร้างอะไรนั้นไป ก็สาหร่ายเผานี้ได้เยอะแล้ว
เออนี่
เดี๋ยวสาหร่ายเผานี้มาเอาได้เลยนะ เพราะว่ามีเยอะมากอ่ะ อุ้ยเอาออกทำไม
เดี๋ยวเอาถ้าได้เหล็กก็เอาไป
โอ้ perfect จริงๆ โอ้สาหร่ายเผามันเพิ่มน้อยมากอ่ะ ก็ถ้าเกิดหลอดอาหารเราหมดนี่คือ มันเพิ่มทีละครึ่งหลอดใช่ไหมเราต้องกินแบบ
เออ
กินทีนึง 20 อันน่ะ
กินรัว
<laughs> กิน20อันกว่าจะได้นั้น อุ้ย
ๆก็จะเต็มอ่ะ
อุ้ยหญ้าลอยได้ กว่าจะเต็มโอ้โห แต่มันก็หาง่ายแหละ ก็ต้องมีข้อดีข้อเสีย
เดี๋ยวเอาถ่านไปให้ถ่านได้เยอะตอนนี้มี10ก้อน
ได้ขุดไว้เลย เดี๋ยวฉันจะตัดไม้เยอะๆเลย
เดี๋ยวถ้ามีเหล็กสักสองสามอันเอามาก่อน
เอามาครับถังน้ำกับ อันนั้นกันไกล แล้วเมื่อไหร่เราจะได้สร้างบ้านนี้ B2
ไม่ต้องสร้างไม่ต้องสร้าง
ไม่เป็นไร part นี้ไปลงเหมืองก่อน ที่จริงผมก็อยากอัด Terraria ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเอา Minecraft ไปจบ
ไม่ที่จริงอะ Terraria เล็งไว้แล้วแต่ว่าของมันเยอะเกินผมไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงดี
แต่ว่าถ้าเกิด Terraria ผมเล่นในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
เพราะว่าเราซื้อของแพงแล้ว
แค่ในโทรศัพท์ซื้อของแท้มาแล้ว ก็ผมเล่นในโทรศัพท์ก็ได้ทุกคน เดี๋ยว Terraria เข้าแคสนะครับ แต่ว่าขอให้จบไปเซนซีรีส์ก่อน ก็ขอให้ Minecraft จบก่อนนะครับ
เอ้ยมันต้องใช้อะไร
ต้องใช้พลั่ว ไม่ได้ค้าใช่ไหมล่ะ
เออจบแล้ว
เรียบร้อย
จบแล้ว
ก็กลับมาครับก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะลงเหมืองละ ต้องตัดไม้ เดี๋ยวผมไปลงอันนั้นดีกว่าทุกคน add-on ไม่ใช่ add-on ในโทรศัพท์เขาเรียก add-on เขาเรียกว่า Data Pack นะ ตัดไม้แล้วขายหมดเลย ขี้เกียจตัดอย่างนี้ว่ะ บอกตรงเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมไปลง Data Pack นะครับ ขอตัดไม้ก่อน
คือตัดบล็อกเดียวแล้วก็อันนี้หมด
ใช่
อ๋อ
แบบขุดเหมืองด้วย ขุดเหมืองด้วยก็ได้
ขุดเหมืองแล้วมันจะยังไง
แตกหมดเลย ก็ขุดแร่แล้วมันก็แตกหมดเลยไง เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงนะครับ เพราะว่าเราเล่นไปซะแล้ว ก็ไว้คลิปหน้าแล้วโหหลุมนี้ลึกมากเลย โอ้มันเจอเหล็กแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวไม่มีที่ขุดหินที เดี๋ยวขอตัดไม้เยอะๆก่อนนะ
เดี๋ยวว่า จะทำอะไรต่อวะ
ไม้นี้นี่เอาไปสร้างบ้านได้เลยก็ได้นะ ได้ให้แม็กสร้างเองเลย เดี๋ยวจะลงเหมือง
เออ ก็เดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยวทำฟาร์มด้วย ครับจอบเป็นใช่ไหม แล้วบ้านเราอยู่ไหน อ๋อ นั่นไง นั่นไง นี่ตรงนี้แบบดอกไม้เยอะมากอ่ะ นี่มีซีดตั้ง15อันละ ปลานี่ก็เพิ่มเยอะอยู่ไม่เหมือนในนี้ ไอสาหร่ายเวนนี่เพิ่มน้อยมากอ่ะ
เออ ผมสร้างบ้านไม่ค่อยเก่งนะหรอ
ก็ ไม่เป็นไรให้อยู่ได้ก็พอ ถ่านหนึ่งก้อนจะเผาไอ้พวกอาหารพวกแร่ได้8ชิ้นนะครับก็ใช้ถ่าน8ก้อนนะครับในการเผาอันนี้ ความรู้ใหม่นะเนี่ยแต่ที่จริงผมก็รู้นานแล้วแหละ โอเคมาเดี๋ยวสร้างที่ทำฟาร์มก่อนแล้วกัน
เดี๋ยว เราจะสร้างเป็นฟาร์มของกินก่อนก็ได้เพราะว่าเรียกว่ายังไงอ่ะเราจะได้มีแหล่งโปรตีนแหล่งพลังงาน
โมตีนกันเลยเราจะปลูกข้าวข้าวต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่เหรอ โอ้ตกวิทย์ละมาเดี๋ยวผมจะทำฟาร์มตรงนี้นะเดี๋ยวเอามาปลูกตรงนี้อ่ะเนี่ยแม็ก
ได้
ใกล้ๆบ้านนี้ก็น้ำมันได้4บล็อกใช่ไหม
ไม่ต้องสวยไปก่อนก็ได้เรา
เนี่ยก็พัว
ริมน้ำไปก่อนก็ได้
ริมน้ำเนี่ยอะไร มันได้4บล็อกใช่ไหมก็ประมาณนี้อ่ะ4บล็อก อ๋อไม่ใช่ดิ โอ้เสียงหลอนนะทุกคน น่ากลัวจังเลย
เดี๋ยวเรามี sugar cane ตรงนี้
sugar cane นี้ไปทำอะไรได้บ้างวะน้ำตาลกระดาษเอาไปแลกกับ NPC ได้นะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกอ่ะปลูกฟาร์มเลย โอ้ a seed play a seed place ไม่ใช่ play
เดี๋ยวเผาอันนี้หน่อย
ได้ achievement อีกแล้วเออนี่เดี๋ยวทำเพิ่มเลย เผาอะไร
เผาทรายแล้วก็เดี๋ยว
เออเผาทรายมาทำกระจก
ตรงนี้จะทำเป็นบันได
นี่มีดินอีกไหมเอามาขุดแล้วทำให้มันอันนั้นดิ เดี๋ยวผมต้องไปหาถังน้ำมาแล้วอ่ะ โอเคได้รอนี่
นี่เดี๋ยวเผาให้หน่อย
โอ้ยังมีซีดเต็มเลยอ่ะ โอ้ดินตรงนี้ก็มีเบอร์
สาหร่ายนี่กินได้เลยใช่ไหม
กินได้เลยแต่ว่ามันเพิ่มน้อย เพิ่มนั้นไหมกินรัวดีเหรอ
กินรัวขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ซีดเต็มเลยนี่เดี๋ยวปลูกไว้ตรงนี้ก็รอมันเพิ่มมาเหรอดรุย <laughs> เสียงไปหมดละ ไม่มีหินแล้วมีหินอีกไหม
นี่ถ่านอยู่ตรงนี้หมดเลย10 อัน
เออ
หินยังไม่ได้ขุด
ถ่านเริ่มหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวทรายค่อยเผาได้ไหมอ่ะ นี่ทรายเผาไปสัก 8 ก้อนก่อนเดี๋ยวขอถ่านเอาไปทำทอดให้หมดเลย
นี่เอาแล้วก็ มีไม้ตรงนี้นะ
อันนี้เดี๋ยวขอไม้นี้สัก24อันพอเดี๋ยวผมจะลงเหมืองนะแล้วก็ให้แม็กสร้างบ้านแล้วก็ ช่วงแรกๆมันก็อย่างนี้แหละดูลำบากลำบนหน่อยแต่ที่จริงคือสนุกมากนะช่วงแรกนี่ช่วงหลังๆมันก็จะเริ่มไม่ค่อยมีอะไรทำนะแต่ก็ยังสนุกนะ เพราะมันมีอะไรให้ทำได้เยอะอ่ะมันสร้างอะไรได้เยอะมากอ่ะ แต่ว่าช่วงแรกๆนี้ ผมว่าช่วงแรกๆนี้สนุกสุดแต่ว่าโอเคทอด32อันเดี๋ยวไปลงเหมืองกันนะ เดี๋ยวครับโต๊ะครับแยกเลยมาโต๊ะครับแยกที่ไว้ใช้อันนั้น ครับโต๊ะครับอันนี้ไว้ใช้อันนั้นนะ ใช้เวลาจะใช้ข้างนอกโอเคเดี๋ยวลงเหมืองกันตรงนี้แหละ โอ้ย เมื่อกี้เจอเหล็กอยู่นะแต่ขอลองลงเท่านี้ก่อนโหสูงมาก เอาท็อตหมดเอาท็อตถือไว้มือซ้ายแล้วกัน โคตรสูงโอ้เจอเหล็กแล้วโอ้โห creeper เปิดประเดิมอุ้ยเจอถ่านด้วย โอ้ทั้งซอมบี้ทั้งอุ้ยเชี่ยเกือบตกไปนี่น่าจะดับอนาถเอ้ยลืมเอาอาหารเดี๋ยวอุ้ยเกือบตกอีกแล้ว
กดเลยกดเลยกดเลย
อาหารมีอะไรบ้าง สาหร่ายนี้ได้นิดเดียวเอง ครับไปนั้นไหมเตาเผาที่ไม่ใช่เผาอาหารโดยเฉพาะดีกว่านะ
เออ
มันช้าชิบหายเลย ขออนุญาตครับ ใครแจ้งเตือนส่งอะไรมา เดี๋ยวผมคราฟเตาเผาก่อนนะที่ไม่ใช้ นี่ที่ไม่ใช้เผาอาหารเตาเผาที่มันมีแบบสีน้ำตาลน้ำตาล <laughs> เตาเผานี่เอาไว้เผาอาหารนะที่มีสีน้ำตาลนี่
เตา เผา สีน้ำตาลอ๋อ
เออนี่แหละ เอาเดียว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  ทางเข้าเมืองอยู่ตรงนี้
อ๋อใช่แล้ว
เออ
เดี๋ยวอันนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขุดขุดขุดอยู่ตรงไหนวะ
ไม่อยู่ด้านบนนี้ด้านบนนี้
เอาอยู่ด้านบนเหรอเออผมขอโทษครับผมขอโทษครับพี่
เออ
เอ้ยเดี๋ยวนะบันไดเหลือ
ดับมาเลย
อ่ะ ลงก่อน ลงใช่ไหม
ครับเด็กเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะค่อยใหม่ก็ได้นี่ไง ที่จริงผมว่าจะลงไอ้ Data Pack นี้ก็เพราะว่าไม่อยากขุดถ่านนะ อย่างอื่นมันขุดได้แหละมันไม่ค่อยเยอะแต่ถ่านนี่แบบกระจุกกันโคตรอ่ะ ใครจะอยากขุดวะเยอะขนาดนี้ โอ้เจอเหล็กแต่ขุดไม่ได้ไม่มีที่ขุดหิน เดี๋ยวผมคราฟสิ่งไว้ตรงนี้นะ ถ่านผมไว้ขุดทีหลังแล้วกันนะครับ ไม่ไหวละ ถ้าจะขุดได้นะ อีกนานอ่ะ ก็ จะคราฟที่ขุดหิน2อันเลยนะ อีกอันนึงมา
เอ๊ะเสร็จแล้วบันได
น่าจะอยู่อีกนานเลยเราไปอันนั้นอื่นๆก็ได้นะไง ลองหาดู โอ้แค่เริ่มแรกเราก็จะสร้างบ้านให้เวอร์แล้วนะครับทุกคน ทรัพยากรไม้ยิ่งมีน้อยอยู่ เดี๋ยวไปตัดไม้มาด้วยนะ เนี่ยได้เหล็กมาเต็มเลย นะจะขุดเหล็กต้องใช้ที่ ขุดไม้นี่ก็ไม่รู้ไปทำอะไรเดี๋ยวทำเป็นเชื้อเพลิงหรือเปล่า นี่ต้องใช้ที่ขุดไม้ให้แบบสุดๆก่อนนะให้มันใกล้พังก่อนแล้วค่อยทำเป็นเชื้อเพลิงนั่นไงตกเลย ฝากท็อปหน่อยก็ดีนะครับ ถ่านนี้เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลังได้ไหมอ่ะมันเยอะมากเลย ไม่เป็นไรถ่านอยู่ใกล้บ้านหรอกโอ้
โอ้ใช่ลงทุนอีกแล้วเหรอ
เจอลาวานี่มีสิทธิ์เจอไดมอนด์แน่เรื่องเกมเลยทุกคนโอ้ถ่านเยอะมากอ่ะ